ค่ะราคาทองคำนะคะในช่วงต้นรายการนะคะที่บอกไป 1,196 เหรียญนะคะก็ถือว่าเป็นจุดที่น่าสนใจเลยทีเดียวค่ะสำหรับนักลงทุนนะคะในตอนนี้ว่าจะไปกันได้ต่อนะคะหรือว่าจะมีการขยับปรับเปลี่ยนตรงไหนกันบ้างนะคะในกลยุทธ์ค่ะวันนี้มาพูดคุยกับคุณวรุษรุ่งขำนะคะผู้จัดการฝ่ายวิเคราะห์ของ YLG Bullion and Futures กันค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ประเมินกันยังไงดีครับคุณวรุษครับ เหมือนจะขึ้นมาชน 1,200 หลายวันละ
อืม ค่ะ
ไม่ผ่านชนชนย่อๆอยู่ตรงนี้แต่ก็ไม่ได้ลงแรงด้วย
ครับในส่วนของโซนระดับ 1,200 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ขึ้นไปต้องจับตานะครับ
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าราคาเนี่ยมีการขึ้นมาชนหลายรอบ แล้วก็สัปดาห์นี้ขึ้นไปทดสอบระดับสูงสุดบริเวณ
อืม
1,207 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์
ค่ะ
ก็ยังยืนได้ไม่แข็งแกร่งอะครับ ส่วนหนึ่งเนี่ยคิดว่า จะมีปัจจัยหลาย ๆ ตัวที่จะเข้ามากระทบต่อการเคลื่อนไหวของราคาทองคำในช่วงปลายสัปดาห์นะครับ
อืม
แล้วก็ตลาดในฝั่งสหรัฐจะหยุดทำการ ก็พรุ่งนี้ตลาดจะปิดทั้งวันเลยในวันขอบคุณพระเจ้า แล้วก็ในวันศุกร์ตลาดเปิดทำการเพียงแค่ครึ่งวัน
อ๋อ ค่ะ
เนื่องจากเป็นวันศุกร์ของ Black Friday นะครับ
อา
ดังนั้นเนี่ยในส่วนของปริมาณการซื้อขายในสัปดาห์นี้อาจจะค่อนข้างเบาบางลงไปเนื่องจากตลาดจะหยุดทำการเกือบ 2 วันเลยนะครับ
ค่ะ
ขณะที่ในส่วนของวันที่สหรัฐจะหยุดทำการไปเนี่ยยังมีปัจจัยหลาย ๆ ตัวที่เข้ามาส่งผลกระทบต่อการเคลื่อนไหวของราคาทองคำแล้วก็ปัจจัยดังกล่าวเนี่ยยังอาจจะส่งผลให้ราคาทองคำ มีการขึ้นหรือลงค่อนข้างแรง ดังนั้นเนี่ยในระยะสั้น
ค่ะ
ๆ คิดว่านักลงทุนอาจจะเพิ่มความระมัดระวังในส่วนของการเข้าไปลงทุน ในส่วนของการถือครอง position ที่ค่อนข้างจะเยอะนะครับ
อืมค่ะ
ดังนั้นเนี่ยก็เลยจะเห็นว่าแรงซื้อก็ไม่ได้มาก แรงขายก็ไม่มีเหมือนกันนะครับแล้วก็ราคาก็จะทรงๆมาในระดับดังกล่าวเนี่ยตั้งแต่ต้นสัปดาห์แล้ว
ค่ะ อืม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ในส่วนของการขยับขึ้นเนี่ยอาจจะต้องจับตาดูในส่วนของโซนระดับ 1,207 ถึง 1,210 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์
ค่ะ
หากราคาสามารถผ่านขึ้นไปได้เนี่ยอาจจะทำให้แนวโน้มหรือโมเมนตัมของราคาทองคำเป็นบวกมากขึ้นนะครับ แต่หากยังผ่านไม่ได้จริงๆเนี่ยอาจจะเกิดการย่อตัวลงมาปรับฐานหรือการสะสมกำลัง
อืม
ในระยะสั้นเนี่ยอาจจะต้องจับตาดูโซนระดับ 1,980 ถึง 1,175 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับ
ค่ะ อืม
หากหลุดลงไปเนี่ยถือว่าแนวโน้มในระยะสั้นที่เป็นบวกอาจจะเสียนะครับ
ค่ะ
อาจจะเกิดการพักฐานไปถึงระดับ 1,160 กับ 1,130 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์อีกครั้งหนึ่งแต่หาก
โอ้โฮ ค่ะ
สัปดาห์นี้ปิดเหนือระดับ 1,200 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้นะครับ
อา
การขยับขึ้นมีโอกาสที่จะขึ้นไปทดสอบระดับ
ค่ะ
1,230 ถึงระดับ 1,000กับร้อย
อืม 250ถึงไหมคะ
หนึ่ง 1,250 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ใช่ครับ
อืมค่ะ
เพราะว่าราคาทองคำเนี่ย3สัปดาห์ที่ผ่านมาปิดตลาดในแดนบวก
ค่ะ
แล้วก็ถ้าสัปดาห์นี้ยืนเหนือ
อืม
1,200 ได้ ถือว่าค่อนข้างสวย รายเดือนเดือนพฤศจิกายนก็น่าจะปิดตลาดในแดนบวกเช่นเดียวกันนะครับ
อืม ค่ะ
ในส่วนของปัจจัยที่ยังคงต้องติดตามนะครับ ในส่วนของ วันพรุ่งนี้จะเป็นการประชุมของกลุ่ม OPEC เป็นผู้ผลิตน้ำมัน
ค่ะ อา
ดังนั้นแล้วเนี่ยทิศทางราคาทองคำในช่วงที่ผ่านมาจะเห็นค่อนข้างชัดเจนนะครับ
ค่ะ
ว่าจะมีการเคลื่อนไหวไปเป็นไปในทิศทางเดียวกับทิศทางราคาน้ำมัน
ค่ะ
แล้วก็การประชุมเฟดเอยหรือว่าธนาคารกลางยุโรปเอยเนี่ยจะให้ประเด็นไปเกี่ยวกับทิศทางของเงินเฟ้อที่ค่อนข้างสำคัญนะครับ
ค่ะ
น้ำมันเนี่ยจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กำหนดในส่วนของทิศทางของเงินเฟ้อ
เฟ้ออืม
หากราคาน้ำมันเพิ่มขึ้นเงินเฟ้อก็จะเพิ่มขึ้นตาม
ค่ะ
แต่ว่าหากราคาน้ำมันชะลอตัวหรือปรับตัวลดลงเนี่ยเงินเฟ้อก็จะมีการชะลอตัวลงตามนะครับ
ค่ะ
โดยทองคำเนี่ยจะเป็นสินทรัพย์ตัวหนึ่งที่เขาเรียกว่าสินทรัพย์ที่สามารถใช้ป้องกันเงินเฟ้อได้
อืม
หากเงินเฟ้อเพิ่มราคาทองคำก็น่าจะเพิ่มตาม
อืมค่ะ
ครับแล้วก็ ในส่วนของราคาน้ำมันหากราคาน้ำมันเพิ่มเงินเฟ้อก็จะเพิ่มนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยปัจจัยดังกล่าวยังคงส่งผลเป็นไปในทิศทางเดียวกัน
ค่ะ
ทิศทางราคาน้ำมันในช่วงก่อนหน้านี้จะเห็นค่อนข้างชัดเจนครับว่าราคาน้ำมันเนี่ยมีการทิ้งตัวลงมาอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ
เนื่องจากการผลิตน้ำมันในฝั่งสหรัฐที่มีการใช้ในส่วนของ shale oil หรือว่าน้ำมันจากชั้นหินนะครับสามารถสกัดได้แล้วก็ปริมาณน้ำมันดิบที่ค่อนข้างล้นตลาดเนี่ยจะทำให้ราคาน้ำมันมีการดิ่งลงมาประมาณ
อืม
34% แล้วตั้งแต่กลางปีที่ผ่านมา
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยในส่วนของทางกลุ่ม OPEC เนี่ยก็จะมีการประชุมแล้วก็หารือกันว่าจะทำยังไงดีนะให้ราคาน้ำมันเนี่ยมันหยุดลงนะครับแล้วก็อาจจะมีการดีดตัวขึ้นเพราะว่ากลุ่มผู้ผลิตน้ำมันเองก็เริ่มที่ค่อนข้างที่จะแย่แล้วนะครับในส่วนของการที่จะต้องขายราคาน้ำมันในราคาต่ำๆนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ที่ผ่านมาเนี่ยทางรัสเซียเป็นอีกประเทศหนึ่งที่พยายามเข้าไปล็อบบี้นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของซาอุดิอาระเบียแล้วก็อิหร่าน
อืม ค่ะ
ซึ่งเป็นผู้ส่งออกน้ำมันอันดับต้นๆของโลกเหมือนกันก็ ในส่วนของการล็อบบี้ต่างๆเนี่ยดูเหมือนว่ายังไม่มีท่าทีที่จะคืบหน้ามากขึ้นนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของปริมาณการผลิตน้ำมันเนี่ยก็ยังล้นตลาดอยู่
อืม
ดังนั้นแล้วเนี่ย
ค่ะ
ในส่วนของ ต้องจับตาดูว่าการประชุมของกลุ่ม OPEC พรุ่งนี้ครับ
อืม
กำลังการผลิตน้ำมันที่คาดกันว่าน่าจะลดลงเนี่ยจะลดลงจริงหรือเปล่าหากไม่ลดลงเลยนะครับมีการคาดการณ์ว่าราคาน้ำมันดิบเบนซ์ในตลาดต่างประเทศเนี่ยอาจจะมีการย่อตัวลงมา
ค่ะ ค่ะ
แตะระดับ 60 เหรียญดอลลาร์ต่อบาร์เรล
อืม
ซึ่งปัจจัยดังกล่าวก็เป็นปัจจัยเสี่ยงที่จะกดดันให้ราคาทองคำย่อตัวลงเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ขณะที่หากมีการลดกำลังการผลิตแล้วลดกำลังการผลิตต่ำกว่า 500,000 บาร์เรลต่อวัน
ค่ะ
อาจจะไม่ได้ส่งผลเอฟเฟกต์อะไรต่อตลาดมากนักแต่ถ้าลดถึงระดับ1ล้านบาร์เรลต่อวันอาจจะเป็นปัจจัยหนุนให้ราคาน้ำมันมีการดีดตัวขึ้นก็อาจจะพยุงให้ราคาทองคำมีการขยับตัวหรือดีดตัวขึ้นได้ตามนะครับ
อืม อืม ค่ะ
อืม
ก็ประเด็นดังกล่าวเนี่ยยังเป็นปัจจัยในส่วนของปัจจัยระยะยาวที่น่าจะส่งผลต่อแนวโน้มหรือโมเมนตัมของ
อืม อ๋อ ค่ะ
ราคาทองคำและก็ราคาน้ำมันครับ
ค่ะ
ครับผมแล้วตอนนี้ตลาดนี่มองว่าจะ
ค่ะ
ลดหรือจะไม่ลดครับเนี่ย
ครับตลาดมีการคาดการณ์นะครับว่าอาจจะมีการลดบ้างแต่ว่าไม่แน่ใจว่าในส่วนของการลดกำลังการผลิตของกลุ่ม OPEC เนี่ยจะลด
ครับ
ค่ะ
ในระดับใดแต่คาดการณ์ว่ารัสเซียมีการเสนอแล้วนะครับว่าถ้า
อืม
OPEC ลด 300,000 รัสเซียก็จะลดด้วย 300,000
อืม
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยในเบื้องต้นอาจจะเห็นที่ระดับ มากกว่า 500,000 บาร์เรล
คือถ้ารวมกัน
ถ้ารวมกันใช่ครับ
อาครับผม
อืม
อาจจะประมาณ 600,000 ก็น่าจะเป็นปัจจัยหนุนพอที่จะพยุงในส่วนของทิศทางราคาทองคำได้
ค่ะ อืม
ขณะที่ในส่วนของยอดการนำเข้านะครับตัวทองคำที่เป็นตัวทองคำแท่งจากทางจีนผ่านช่องทางก็คือผ่านทางกรมศุลกากรของฮ่องกงเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
สำนักงานสถิติของฮ่องกงมีการออกมาเปิดเผยนะครับว่าในช่วงเดือนตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ยยอดการนำเข้าทองคำที่เป็นทองคำแท่งยังมีปริมาณเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องแล้วก็ขยับเพิ่มขึ้นจากเดือนกันยายนด้วยนะครับ
อื ม ค่ะ
ทั้งที่จะเห็นค่อนข้างชัดเจนว่าราคาทองคำเนี่ยเริ่มไต่ระดับเพิ่มขึ้นหรือไต่ระดับสูงขึ้นการขยับขึ้นของความต้องการทองคำหรือว่าแรงซื้อจากทองคำแท่งเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ยังเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่หนุนนำให้มีแรงซื้อกลับเข้ามายังตลาดทองคำนะครับ
ค่ะ
ซึ่งอาจจะยังคงต้องจับตาดูนะครับว่าหากแนวโน้มเศรษฐกิจในฝั่งจีนเริ่มมีการพัฒนาหรือการขยายตัวเพิ่มมากขึ้นเนี่ยเราคาดการณ์ว่าแรงซื้อที่เป็นทองคำแท่งหรือ physical demand จากทางจีนเนี่ยอาจจะมีการเติบโตเพิ่มขึ้นตามแนวโน้มเศรษฐกิจที่มีการขยายตัวมากขึ้นนะครับ
อืม
ทั้งนี้ทั้งนั้นจะเห็นเลยว่าราคาทองคำก็มีการดีดตัวขึ้นตั้งแต่ปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาหลังจากธนาคารกลางจีนทำเซอร์ไพรส์ตลาดโดยการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลงนะครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ ประเด็นดังกล่าวเนี่ยยังถือว่าเป็นอีกหนึ่งปัจจัยบวกหนุนราคาทองคำให้ทรงตัวในระดับสูงได้นะครับ
อืม ค่ะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ทางการจีนประกาศ มาโดยตลอดเลยว่าฉันจะไม่ ใช้นโยบายการเงินแบบผ่อนคลายนะ
ครับ
ฉันจะรักษาเสถียรภาพเศรษฐกิจของจีนให้เติบโตอย่างค่อยเป็นค่อยไป
ค่ะ อืม
แต่ดูเหมือนแนวโน้มเศรษฐกิจจีนที่ชะลอตัวลงแล้วก็ไม่ได้เป็นไปตามที่รัฐบาลจีนตั้งเป้าเอาไว้นะครับ
ค่ะ
ก็ยังเป็นประเด็นหนึ่งที่ทำให้ทางการจีนเนี่ยจำเป็นที่จะต้องออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมออกมา
อืม
ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับในระยะสั้นเนี่ยก็ยังมีในส่วนของการประกาศออกมาอีกจากคณะกรรมการนโยบายการเงินของจีนว่า
ค่ะ อืม
ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยประเด็นดังกล่าวก็เป็นการส่งสัญญาณอีกตัวหนึ่งว่าท่าทีของทางการจีนเนี่ยเริ่มที่จะมีการเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะครับแล้วก็หากมีการกระตุ้นเศรษฐกิจจริงเศรษฐกิจเติบโตจริงราคาทองคำก็น่าจะได้รับอานิสงส์
อืม ค่ะ อืม ความต้องการอะไรต่างๆอาจจะดีใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ครับ
แต่ว่าพูดถึงว่าเป็นปัจจัยที่หวังผลระยะยาวเหมือนกันนะคะทั้งราคาน้ำมันทั้งเรื่องของเศรษฐกิจของจีนนะคะในระยะสั้นในตอนนี้ในขณะที่ สัปดาห์นี้อาจจะยังไม่มีปัจจัยของสหรัฐเพราะว่าตลาดปิดเปิดมาในสัปดาห์หน้า ให้กลยุทธ์อะไรหรือว่าฝากอะไรให้กับนักลงทุนดีคะ
ครับในระยะสั้นนะครับอาจจะต้องจับตาดูการเคลื่อนไหวของราคาทองคำอย่างใกล้ชิดนิดนึง
ค่ะ
เพราะว่าหากราคาเนี่ยยังไม่สามารถขึ้นไปยืนเหนือโซนระดับ
ค่ะ
1,207 1,210 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์
ค่ะ
อาจจะต้องมีการแบ่งทองคำออกขาย เพราะว่าโซนดังกล่าวเนี่ยถือว่ามีการทดสอบหลายครั้งแล้วนะครับแล้วราคาไม่ผ่าน
อืม ค่ะ
แล้วก็อาจจะรอในส่วนของการย่อตัวลงมา
อืม
อาจจะเป็นโซนระดับ 1,170 หรือ 1,980 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ก็ได้
ค่ะอืม
อาจจะมีการเก็บบางส่วน หากราคามีการย่อตัวลงมานะครับแต่ว่าหากราคาสามารถทะลุโซนดังกล่าวขึ้นไปได้เนี่ย
อา ค่ะ
คนที่ถือทองสามารถถือต่อได้นะครับ ยังไม่ต้องขายแล้วก็คนที่อยากจะไล่ซื้อก็สามารถซื้อตามน้ำได้
อืม
โดยการขยับขึ้นของราคาเนี่ยมีเป้าหมายถัดไปบริเวณ
ค่ะ
1,230 ถึงระดับ 1,250 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์
ค่ะ
ซึ่งในส่วนของเทรนเนี่ยอาจจะกลับไปเป็นทิศทางขาขึ้นในระยะกลางที่ค่อนข้างสดใสเพิ่มมากขึ้นนะครับ
อืม ค่ะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยการแกว่งตัวของราคายังถือว่าค่อนข้างผันผวน ประกอบกับในระยะสั้นเนี่ย การเคลื่อนไหวของราคาทองคำในตลาดต่างประเทศอาจจะนิ่งนะครับ
ค่ะ
ถ้านักลงทุนจะต้องการลงทุนหรือเก็งกำไรระยะสั้น ก็อาจจะใช้ในส่วนของการเคลื่อนไหวของค่าเงินบาท เพื่อประกอบในส่วนของการตัดสินใจลงทุน
อืม
เพราะว่าเมื่อราคาทองคำต่างประเทศนิ่ง
ค่ะ
เราก็อาจจะใช้การเคลื่อนไหวของค่าเงินบาท เป็นปัจจัยกำหนดทิศทางในส่วนของราคาทองคำภายในประเทศได้เหมือนกันครับ
อ๋อใช่ค่ะ
ครับผมได้ครับวันนี้ต้องขอบพระคุณคุณมารุตมากเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบพระคุณครับ
ก็บอกว่าระยะสั้นนะครับต้องจับตา 1,207 1,210 เหรียญนะครับถ้าเกิดสามารถยืนแล้วก็ทะลุได้จุดนั้นยังสามารถ
10 ค่ะ
follow buy ขึ้นไปได้แต่ถ้าเกิดไม่ผ่านเนี่ยต้องระวังแรงขายนะครับรอซื้อกันอีกที 1,170 ถึง 1,180 เหรียญครับและนี่ก็คือทั้งหมดนะครับของ MoneyBiz ในค่ำคืนนี้เรา3คนและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ